สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัผมนูโนหนึ่งอินเดียน
บ
Rama 5นะฮะ
ครับผมเบนซ์นะครับจากอินเดียนครับ
วันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวไหนครับพี่เบนซ์
ครับผม ครับก็ตัวที่จอดอยู่ข้างหน้าเราตัวนี้นะครับก็คือ
โอ้โหอันนี้ก็คือ Indian Scout เนาะ
Indian Scout ครับก็อย่างที่เรารู้กัน
เป็น
Indian Scout เนี่ยเราจะมี3 option
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งใน option ที่เป็นตัวเลือกให้สำหรับคนที่ชอบอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่ ใช่เป็นแบบคลาสสิกหน่อยนะความรู้สึกผมดูใช
นะครับ คลาสสิกบางคนใหญ่อะไรเงี้ยครับมี่งานโครเมียมเข้ามานะครับขับขี่ง่ายซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยจุดประสงค์ของคลิปเนี่ยเราจะมารีวิวคันนี้กันเดี๋ยวเราเริ่มที่สเปคเครื่องยนต์คร่าวๆกันดีกว่าพี่นุ่น
ใช่ ได้เลยครับเดี๋ยวนูจะอธิบายนะครับเรื่องสเปคเครื่องยนต์ของ Scout นี้นะฮะเครื่องยนต์ 1,133 ซีซีครับ100 แรงม้า 69 คิวบิตนะครับมี 6 เกียร์นะครับแล้วก็ความจุถังน้ำมัน 12.5 ลิตรครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะฮะทั้งเบรกหน้าและหลังเป็น ABS นะฮะตัวนี้
ได้ครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าคันนี้
ครับผม
นะครับโดยการรีวิวของเราเนี่ยมันจะต่างจากทุกๆครั้งก็คือรอบเนี่ยเราจะพูดยังไงดีเราจะเอาคน4คน
ผู้มีประสบการณ์
ที่ต่างกัน
คนละแบบ ใช่
คนหนึ่งอาจจะขี่เป็นมือใหม่ขี่มาระดับหนึ่งอีกคนหนึ่งอาจจะขี่มา20
อ่า
ปี
อีกคนแบบคาเฟ่สายคาเฟ่อย่างนี้ใช่ไหม
อีกคนหนึ่ง เราจะเอาทั้ง4ท่านเนี่ยซึ่งจริงๆก็รวมเรา2คนด้วยนะค่รับแล้วก็มีอีก2ท่านนะครับเดี๋ยวเราจะ
ใช ครับ
ให้ดูว่าเป็นใครนะครับ
ใช่ครับ
ระหว่างคลิปนี้ก็คือเราจะเอา4ท่านเนี่ยมารีวิวคันนี้มาขี่กันจริงๆเลยเพราะจริงๆคันเนี่ยไอ้รุ่นเนี่ยเรา ยังไม่เคยตัดเป็น demo ออกมาให้ทดลองขี่
ใช่ ก็เท่ากับว่าเราอ่ะยังไม่ได้สัมผัสเลยด้วยซ้ำดีกว่า
ใช่เราเห็นมานานพักใหญ่แล้วแต่เราไม่รู้ว่า มันขี่ยังไง
ครับผม
ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง balance เอ่ย
เบรกเบิกการ control
ช่วงล่าง ทุกอย่างเรายังไม่เคยขี่
ใช่ยังไม่เคยเอาออกถนนดีกว่ารุ่นนี้
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขี่กันเป็นครั้งแรกทั้ง 4 คนเลยนะครับแล้วก็จะมาบอกถึงความรู้สึกแรกที่เรารู้สึกกับคันนี้เป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับมันดีไม่ดีตรงไหนหรือว่า มันต่างจากสเกลตัวอื่นยังไงบ้างก็เดี๋ยวเราจะออกถนนจริงกันแล้วก็ลองดูว่าการขับขี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ได้เลยครับ
มาเจอกันตอนเรารีวิวอีกทีหนึ่ง
ได้เลยครับเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตไปลองขับขี่แล้วเดี๋ยวกลับมาบอกครับว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะน้ำนะคะ ประสบการณ์การขับขี่ บิ๊กไบค์แล้วกันเนาะถ้าเกิดประสบการณ์การขับขี่ของน้ำเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปีกว่าๆถือว่าเป็นมือใหม่เลย แล้วก็ เป็น อ่ะโอเค อย่างน้ำเองเนี่ยตัวน้ำเนี่ยไม่ได้สูงมาก ซึ่งถามว่าตอนที่ขี่เจ้ารถคันนี้มันมีความรู้สึกว่าคล่องตัวนะ แล้วก็ มันไม่ได้สูงมากเต็ม คล่อมรถแล้วคือ เต็มเท้า ขับขี่สบายนุ่ม ถือว่าประทับใจนะจากปกติที่เคยขี่ตัว Scout Bobber 20 แล้วก็ตอนนี้ลองมาขี่เจ้าตัว Scout ดูความรู้สึก มันเป็น Scout เหมือนกันนะ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยให้ความรู้สึกที่แตกต่าง เพราะอย่างตัวนี้เองอ่ะมีความรู้สึกว่านุ่มกว่าสบายกว่า แล้วก็ด้วยท่านั่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ เวลาขับขี่เนี่ยโช้คมันจะรับได้ดีมาก รับน้ำหนักได้ดี เพราะโอเคยอมรับว่า เป็นคนที่น้ำหนักเยอะเนาะพอเวลาขับขี่รถหรืออะไรอาจจะมีสะเทือนหรือมีอะไรเงี้ยบ้างแต่อันนี้ถือว่า รับน้ำหนักได้ดี นุ่ม control สบายแล้วก็ ถือว่ามันจริงๆ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ
ก็สวัสดีครับผมว่านนะครับประสบการณ์การขับขี่ก็ประมาณ 5-6 ปีนะฮะโดยส่วนตัวเองนะครับปกติแล้วจะไม่ได้ขับรถทรง cruiser เลยนะฮะก็ วันนี้มาได้มาลองตัว Scout นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ท่านั่งขับสบายมากๆครับสบายแบบสบายจริงๆเหมาะกับการเดินทางทั้งใกล้และไกลเลยนะฮะและที่สำคัญครับเบาะคันนี้มันสามารถซ้อนได้ครับสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือในเมืองได้แบบสบายเลยคันนี้ดีจริงๆครับ
โอเคนะครับสำหรับ ที่ได้ไปลองขับขี่มาแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าอันนี้ต้องบอกตรงๆก่อนนะฮะว่าประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยผมขี่รถมาเกือบ10 ปี10 กว่าปีเลยดีกว่า ก็เล่นรถมาหมดทุกแบบแล้ว อันนี้ตอบโจทย์นะครับ เรื่องเบรกเนี่ยมั่นใจได้เลย คือกดเบรกคืออยู่มั่นใจเลยตัวนี้ยอมรับเลยแล้วเรื่องช่วงล่างเรื่อง balance เนี่ยดีมากคือผมชอบนะ ผมมุดคล่องแคล่วคล่องตัวคือไม่ต้องเหวอครับคือรถกับตัวเราเป็นส่วนเดียวกันเลยความรู้สึก มันด้วยที่น้ำหนักมันเบาเพราะเฟรมเป็นอลูหล่อด้วยมั้งครับ อันนี้ที่ผมมองว่ามันตอบโจทย์ผมดีผมชอบ แล้วส่วนเรื่อง การ control เนี่ยในเวลารถติดๆเนี่ย control ง่ายมากครับ คือ รถกับเราเป็นส่วนเดียวกันเลยดีกว่า อย่างที่ผมบอกนะฮะว่ามัน control ง่ายขับขี่สบายคือจริงๆแล้วผมอ่ะไม่ได้ชอบทรงแบบนี้เลยนะ ส่วนตัวเลย แต่พอมาลองขี่เอ้ยมันเท่ดีว่ะแล้วก็มันก็ขี่แล้วไม่มันก็ไม่ได้ดูเล็กอ่ะมันกำลังเครื่องยนต์มันถึงทุกอย่างมันถึงผมชอบมากครับ มันตอบโจทย์เลยครับตัวนี้
โอเค ก็ ไปขี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือ เซอร์ไพรส์มากนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมขี่ในเมืองบ่อยนะครับ ขี่ในเมืองในกรุงเทพในที่รถติดแถวโชว์รูมเนี่ยรถติดบ้างรถติดค่อนข้างบ่อยตอนเย็น สิ่งที่เซอร์ไพรส์เลยก็คือ มันขี่ดี แล้วก็อัตราการเร่งเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตอบสนองค่อนข้างเร็วนะครับ มันมีผลยังไงอย่างเช่นเนี่ยผมขี่ในเมืองเนี่ยเวลาเราจะแซงเราจะแซงซ้ายเราจะแซงขวาเราจะเร่งเพื่อที่จะแซงกันข้างหน้าเนี่ยมันรอเลยด้วยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย100แรงม้านะครับ69 คิวเนี่ย เครื่องหม้อน้ำตัวนี้ใช้ในเมืองทุกอย่างคือแบบ perfect มากความร้อนอะไรทุกอย่างก็คือ ไม่ได้มีผลกระทบกับการใช้งานนะครับ ผมจะเร่งแซงผมจะเร่ง ไปข้างหน้าเนี่ย มันมาเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ชอบเลยเนี่ยก็คือตอนแรกอะ มองคันเนี่ยอาจจะมองว่ามันมันดูผู้ใหญ่มันดู พูดง่ายๆมันดูวินเทจจังนะครับบังโคลนหน้าใหญ่บังโคลนหลังใหญ่เทียบกับตัว Bobber นะ Bobber มันบังโคลนสั้นใช่ไหมครับแต่พอขี่ พอได้เห็นรูปตัวเองเวลาขี่คันนี้ มันให้อีกอารมณ์หนึ่งเลย มันกลายเป็นมองว่าเฮ้ยโอ้โหมันทำไมมันคลาสสิกแบบนี้ทำไมรูปทรงมันสวยแบบนี้ ตัวเส้นเขาตัวลายเขาทุกอย่างที่อยู่บนรถเนี่ยมันรับกันหมดนะครับแล้วเวลาขี่เนี่ย มันไม่ได้รู้สึกว่า รถมันเล็กนะ มันเป็นเหมือนรถเล็กที่น้ำหนักเบาแต่พอขี่แล้วแบบเฮ้ยมันดูใหญ่มันดู ใช้งานได้จริงมันไม่ใช่รถแบบ รู้สึกแบบมันไม่ได้แค่ เป็นทรงคลาสสิกแต่มันเป็นคลาสสิกที่มีสไตล์มันสวยนะครับตัวสีเอยตัวเบาะเอย จอดไฟแดงขี่เนี่ย คนก็จะมองเลยเพราะว่าสีมันแปลกเบาะมันแปลก รูปทรงเนี่ยเอกลักษณ์มากนะครับโดยรวมถือว่าชอบนะครับแล้วก็ happy มากขี่ทางใกล้ทางไกลผมโอเคมากคันนี้
โอ้เป็นไงบ้างครับพี่เบนเกินคาดเนาะจากประสบการณ์ทั้ง4คน4สไตล์
ใช่ผมว่าอย่างผมเองเนี่ยอันนี้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยทุกอย่าง มันเกินคาด
ใช่
มันเกินสิ่งที่เราคิดไว้จริงๆ
ใช่
การขับขี่ทุกอย่างอย่างที่พี่น้ำบอกไปพี่ว่านบอกไป พี่นูได้ลองขี่เองผมได้ลองขี่ทุกคนเซอร์ไพรส์หมดเลย
ครับ ใช่
ว่ารถมัน feedback มันเกินคาดจากที่เราคิดไว้
ขี่สบายเอาง่ายๆขี่สบายขี่ดีโคตรโคตร <laughs> พูดอย่างนี้เลยใช่
ขี่ดีเลยขี่ดีเลยช่วงล่างเอยผมว่าช่วงล่างเอยเบรกเอยเขาเซ็ตมา มันต่างเลยนะ
ใช่คือก็3
อ๋อ
segment ที่มีนะ3รุ่นตัวเนี้ยผมว่ามันจะนุ่มสุดนะมันเกี่ยวไหมเพราะว่ามันทำรองรับคนซ้อนด้วย
อืม นุ่มสุด ผมว่ามีส่วน ผมว่าช่วงล่างที่ set up มาต่างจากใน option อื่นๆ เรา
ใช่
ขี่เนี่ยเราขี่กันมาทุก option แล้ว
ใช่
เรารู้สึกเลยว่าเราเห็นตรงกันเลยว่า 4 คนเลย ว่ามันนุ่มกว่า
ใช่ขี่สบาย
option อื่น ขี่เดินทางไกลเอ่ยขี่แบบมีระยะทางผมว่าขี่ได้
ต่อไปไปไหนไกลๆผมเอาคันนี้นะสเกล
ได้เลย
สามารถใช้งานในตัวเมืองคล่องแคล่วว่องไวเพราะมันมีลักษณะที่แบบเล็กลงมานะแล้วก็กำลังเครื่องยนต์อ่ะมันสามารถตอบโจทย์คนที่เดินทางไกลได้ด้วย
อืม อืม ครับใช่ อืม ได้เลย
ใช่อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตและอยากจะบอกนะฮะพิเศษที่ทำให้น้ำหนักของสเกลเบาเนี่ยฮะเฟรมเขาจะเป็นอลูหล่อนะฮะ
ได้เลยครับ อืม ใช่ใช่ทำให้ balance
เนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาเลยใช่
หลาย ๆ อย่างมันต่างจาก สิ่งที่เราเคยสัมผัสแล้วกัน
ใช่
เราไม่ได้บอกว่าใครดีไม่ดี แต่มันแตกต่างจริง
ใช่
ๆ เลยอยากจะเชิญชวนเนาะ
ใช่เข้ามาลองได้เลยก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว
ให้มาลองขี่
demo เนาะ
ครับ
อยากให้เข้ามาลองใครยังไม่เคยลองมาลองก่อนแล้วจะติดใจครับเหมือนผมเนี่ย
อืมใช่เข้ามาลองได้ครับ วันนี้เรามีรถ demo ให้ลองนะครับ ที่สาขาพระราม 5 นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็ สีเรามีสีอะไรบ้างพี่หนู
มีสี maroon metallic ก็คือสีนี้นะฮะ
อืม
อันนี้คือตัวให้ลองแต่รถที่มีพร้อมขายเนี่ยจะมีทั้งสีดำและแดงก็คือ
ครับ
maroon metallic แล้วก็ black metallic นะครับก็คือเป็นแดงกับดำนะฮะ
ครับ ทั้งสองสี
ราคาเริ่มต้นครับพี่เบนซ์
ราคาเริ่มต้นสำหรับสีดำนะครับ เป็นสีดำเงา Black Metallic เนี่ยอยู่ที่ 879,000 บาท
โอ้โห
นะครับ
ได้รถสเปคเมกานะฮะนำเข้าจากอเมริกาทั้งคันนะครับ
รถนำเข้า ครับ ครับใช่ก็สำหรับผู้ที่สนใจก็เข้ามาติดต่อที่พวกเราได้นะครับ
ใช่
ทั้งพระราม 2พระราม 2 พระราม 5
ติดต่อมาได้ทุกช่องทางเนาะสำหรับใครที่อยากลอง test อยากลองสัมผัสตัวจริงเนาะ
ใช่ อยากจะเชิญชวนนะครับ ให้เข้ามาทดลองขี่ก่อน อยากให้เปิดใจลองขี่ดูแล้วเรา
ใช่
จะได้รู้ว่าสิ่งที่พวกเรา 4 คนรู้สึกวันเนี้ยเป็นยังไง
ใช่
เออ
คุณจะแบบอ๋อเลยแม่งพูดจริงว่ะอะไรแบบเนี้ย
มันรู้สึกว่ามันต่างจริง ๆ นะครับ
ครับ
ช่องทางอย่างที่พี่ดูบอกไปตอนนี้เรามีช่องทางหลายช่องทางมากนะครับ
ครับ
ในโซเชียลมีเดีย ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ขึ้นตรงหน้าจอนะครับ
ได้
ฝากติดตามพวกเราด้วย
ได้ครับเดี๋ยวฝากช่องทางไว้ที่หน้าจอนี้เลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
โอเคครับ
แล้วก็วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้
ได้ ใช่ครับไว้เจอกับพวกเราสองคนใหม่ตัวรุ่นอื่นก็ได้นะฮะหรือว่ารายละเอียดอื่นๆที่เราจะมาโชว์นำเสนอนะครับวันนี้ไปก่อนครับพี่เบนซ์สวัสดีครับ
นะครับ ได้เลยครับ ได้ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ